ซื้อสลักออมสินพิเศษ1ปี3 0 0 0สนบาทการัมตีผลตอบแทนรวมทุกงวด3,480บาทถูกรลงวันไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับในเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับสลักออมสินพิเศษ1ปีทั้งแบบใบสลักและแบบดิท่านถ้าคุณซื้อนะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทนะครับยังไม่รวมกับรางวัลที่1ที่ได้ในทุกงวดลุ้นในทุกงวดอยู่แล้วนะครับ10ล้านบาทเนี่ยนะครับเท่ากับว่าคุณมีโอกาสที่จะฟุกนะครับโดนรางวัลพิเศษเพราะนั้นเดี๋ยวต้องไปลุ้นเอานะพวกรางวัลใหญ่ๆอ่ะนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดซับคา์คอมเมนต like, ์ comment, เป็นกำลังใจด้วย สำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลักอมสินพิเศษดิท่าน1ปีและแบบสลักอมสินพิเศษ1ปีแบบไปสลักนะครับรางวัลพิเศษออกจํานวน2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นะครับจำนวน30รางวัลในเดือนพฤษภาคม2568เป็นเงินรางวัลน,นะครับหล้านบาทจํานวนรวมรางวัลคือ30ล้านบาทนะสารางวัลด้วยกันแล้วก็ครั้งที่2ก็จัดหนักจะเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือ เงินนะครับรางวัลพิเศษ70ล้านบาทนะรวมเป็นสาสเอ็ดรางวัลรวมมูลค่า100ล้านบาทหูครั้งที่2นี่70ล้านบาททีเดียวเลยนะจริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะจะได้มีโอกาสาลุ้นกันเยอะเะขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะนะ,ะในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่1ต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากออมสินพิเศษที่ท่าน1ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ1ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่1เมษาย,ยน2568ถึงวันที่15พฤษภาคม2568นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อ,อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อ,อไว้ในตอนอก่อนมีนาคม68แเนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับนะสำหรับรางวัล สำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษนะครับส่วนครั้งที่2ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษที่ท่าน1ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15กรกฎาคม2568ก็คือในวันเนี้ยวันที่1เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษนะครับหปีนะจำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน31หลัรางวัล กำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่16พฤษภาคม2568 30รางวัลแล้วก็ครั้งที่2วันที่16กรกฎาคม2568จำนวน1รางวัลน,นั่นเองนะครับธนาคารเอ,เองจะนะครับแจ้งนะครับผลการออกรางวัลน,นะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในงวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากที่ท่านนะครับ1ปีนะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ดอกเบีย้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตราดอกเบีย้ยด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสลักอ,อมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดีท่านนะครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดีท่านเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้รุ่นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีก,อก,อกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลน,นะครับทองคําแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอปไมโมนะครับง่ายๆตัวสลากด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ อรอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทําได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เบิร์บัญชีบุคคลธรรมดายอยู่ตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้ง ราคาขายหน่วยละ100บาทรายละเอียดของดอกเบีย้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบีย้ย0.2บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ0.2ต่อปีนะครับ20สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วยอัตราดอกเบีย้ยกรณีผิดเงื่อนไขาการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ย ซื้อสลากมสิพิเศษ1ปีซื้อ3 0 0 0 0 0บาทจะรับ3,000หน่วย3,000หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน3หมายเลขต่อง,งวด80คูณ3ก็240บาท240บาทคูณ12ก็2,880บาทถูกรางวัลแน่นอน100%ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท20สตางค์นะครับคูณ3,000หน่วยก็เท่ากับ3,600บาทนะครับ 160บาทคูณ12ก็2,880บาทนะครับที่ถูกรางวัล3,600บาทบวก2,880บาทเป็น3,3,480บาทรับไปเลยนะครับแยกเฉพาะผลตอบแทนผลตอบแทน600บวก2,880บาทเป็น3,480บาทนะครับนี่คือผลตอบแทนรวมที่ได้100% ก่อนจากการนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษช่วงนี้นะครับมีโอกาสลุนล้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวม100ล้านบาทห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรูปแบบการออมของสลากเป็นรูปแบบของเงินต้นไม่หายได้อัตราดอกเบีย้ยและได้ลุนรางวัลแม้อัตราดอกเบี้ยจะน้อยนิดแต่เราไปลุนล้นรางวัลใหญ่เอานะครับใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดที่ธนาคารออมสินผ่านแอปไมโมและผ่านธนาคารหน้าธนาคารก็สามารถไปซื้อได้นะครับ วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลักดิจิทัลน,นะครับใช้หลักการได้ทุก,สสท,กทุกสลักออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป m มโมก่อนนะครับแอป m มโมเลือกสลักดิจิทัลน,นะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลักดิจิทัลหนึ่งปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะ นะครับสลากดิท่านนะครับตัวไหนอ่ันี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับข้างล่างมันก็จะมีสลากดิท่านที่เคยซื้อไว้นะครับมีกรประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลากมันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะกดเข้าไปในสลากกดเข้าไปในสลากดีท่านหน สองปีนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับกดคําว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อนะครับเช่นเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บแล้วก็กอ,อกเงินไปนะครับมันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่งปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยันมันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจํานวนหน่วยนะสองพบาทนะครับหน่วยละ100้ก็ได้ยี่สิบหน่วย นี่นะครับก็ได้เป็นเพสลิปเรียบร้อยสลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็นเลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับคุณก็ไปรอรุนเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คําว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะซื้อทิ้งเอาไว,ว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือน